สวัสดีครับผมกราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับเจอกันผมอีกเช่นเคยนะครับ ช่องส่องพระเสือบนนะครับ คลิปที่แล้วนี่นำเสนอพระเหรียญนะครับหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ชลบุรีนะครับ อันนี้ขอ เอาพระปิดตานะครับ นะครับ เขาว่าหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ชลบุรีเหมือนกันนะครับ หลังแบบนะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับ องค์เล็กนะครับองค์นี้องค์นี้ประมาณนี้นะครับดูดูนิ้วผมนะครับดูนิ้วผม นี่นะครับ ดูนิ้วกลางผมนะครับ นี่ด้านหน้านะครับ ด้านข้างพี่นะครับพี่ๆเพื่อนๆนี่นะครับให้ดูเร็วๆเลยนะครับคลิปนี้ ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวจะส่องให้ดูนะครับอ่านี่หลังแบบ เพราะว่าเป็นหนึ่งในสุดยอดพระปิดตา ของหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์นะครับ สร้างคู่กับเหรียญเนาะ เหรียญน่าจะเป็นรุ่นแรกนะครับเหรียญอ่าที่แล้วนี่คลิปที่แล้วเป็นสองสี่ สามสี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวหยิบมาให้ดู ประกอบกันเนาะ นี่นะครับที่ทำคลิปไปนะครับเหรียญนะ นะครับสองสี่สามสี่นะครับตำนานพระปิดตานะครับ อันผู้สร้างพระปิดตาเรื่องลือนะครับ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ ชลบุรีนะครับ นี่นะครับ ใครมีก็ ลองดูแล้วกันนะครับ เอามาส่องดู อันนี้ไม่ได้บอกว่าของผมแท้นะ เอาที่ชอบนะครับเอาที่ชอบ ดูที่เนื้อพระนะครับสะสมที่ชอบคิดว่าใช่นะครับ สะสมที่ชอบที่ว่าใช่นะครับ อันนี้ครับผิวรวมๆนะครับพระปิดตานะครับ เนื้อผงคุกลักหรือเปล่านะครับเขาว่าตามตำนานไป ดูหลายๆเจ้านะครับดูหลายๆท่านนะครับใน YouTube Facebook หรือว่าช่อง TikTok หรืออะไรก็ตามแต่นะครับที่เขามีทำพระปิดตา หลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์นะครับ มีพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์เล็กนะครับที่เขาว่ากันนะครับ ช่องส่องพระ เสือบนนำให้ดูนะครับ มีในมือหนึ่งองค์นะครับ นี่นะครับธรรมชาตินี่นะครับ เนื้อ ผิวมี การเกิดของ นี่นะครับการงอกการเกิดของ ของเนื้อพระนั่นแหละครับ เราจะพูดว่าแคลสงแคลไซมันก็ไปนู่นเลยเนาะ พระสมเด็จเลยเนาะอ่า งอกขึ้นมาเองนะครับตามธรรมชาตินี่นะครับนี่ไม่ได้ทำนะครับ ไม่มีใครทำนะผมไม่ได้ทำนะหรืออาจจะมีคนอื่นทำไว้หรือเปล่านะ ดูเอาเป็น อย่าซีเรียสมากนะครับ การส่องพระบางทีเราไปซีเรียสว่าต้องแท้ต้องจริงต้องจังนะครับ เออเนาะอ่ะ เห็นให้หน่อยเห็นให้หน่อยโอ้นี่นะครับ ไม่อ่าอยากจะลงให้เห็นชัดๆนะครับ เนื้อพระนี่นะครับ นี่นี่เห็นเห็นไหมครับ แตก แตกลายนะครับ แตกลานแตกลายนะครับ แตกเสมอกันนะครับ เอาแตกลายงานะแตกกาบแตกเกือบแตกอะไรก็ว่าไปนะครับ นี่เห็นไหม พระปิดตา ดูนะครับ คนไหนดูแท้ก็แท้นะครับ คนดูไม่แท้ก็ไม่แท้นะครับ ไม่ว่ากันนะครับ เพราะเราไม่ได้เป็นผู้สร้างนะครับ หลวงพ่อแก้วท่านเป็นคนสร้าง มีหลายท่านหลาย หลายท่านหลายคนที่มีในมือที่ออกมาทำคลิปนะครับทำ YouTube ทำช่องทำ ลงในว่าจะเป็นเซียนใหญ่เซียนโตเซียนเซียนดัง ผู้ที่มีชื่อเสียงนะครับ เรื่องพระปิดตาหลวงพ่อแก้วผู้คนที่เขามีเขาหวงแหนมากเลยนะครับ ตามประวัตินี่ก็สุดยอดนะครับ นี่ตามมหานิยมนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยค้าขายนะครับ มีแล้ว ค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะครับนะครับ ให้โชคให้ลาภแบบ ทันตาเห็นตำนานพระปิดตาอันเลื่องลือพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน นะครับ หลังแบบนะครับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังใหม่ก็ลองไปศึกษาดูหลายๆท่านนะครับ ที่ทำในช่อง TikTok เอ่ย ช่อง YouTube เอ่ยนะครับ ใน Google ใน Facebook นะครับ มีให้เปรียบเทียบมีให้ดูดูหลายๆท่านด้วยหลายเจ้านะครับ ศึกษาเอาตามองค์พระเนื้อพระนะครับ เล่นพระที่ใช่เล่นพระที่ชอบนะครับ ดูเนื้อพระเป็นหลักนะครับ ความน่าจะเป็นความเก่านะครับ กับช่องส่องพระเสือบนนะครับ เอามาให้ดูกันนะครับนะครับ ตำนานพระปิดตา และก็เหรียญนะครับ อันเลื่องลือของ นะครับ หลวงพ่อแก้ว วัดเครือวัลย์ชลบุรีนะครับ ตามประวัติท่านนี้ก็สุดยอดนะครับ เป็นพระที่ เป็นหลวงพ่อพระ ผู้ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอีกองค์หนึ่งนะครับ ปฏิบัติ ประวัติท่านนะครับ ชีวประวัติของท่านสุดยอดเหมือนกันนะครับ พระ พระสงฆ์ในประเทศไทยเรานะครับ การปฏิบัติของท่านแต่ละภาคแต่ละ นะครับ ภาคใต้ภาคกลางภาคอีสานนะครับ ภาคเหนือนะครับ สุดยอดนะครับ ไปที่ไหนนะครับ พระสงฆ์นะครับ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมีเยอะนะครับ นะครับ ลูกศิษย์ลูกหา ให้ความเคารพนับถือนะครับ เครื่องรางของขลังของแต่ละองค์แต่ละท่านนี่ ไม่เหมือนกันนะครับ สร้างมาแต่ละองค์นี้แต่ละท่านนี่ก็แล้วแต่นะครับ จะสร้างออกมาในรูปแบบไหน นะครับ จริงๆ คนที่ศึกษาประวัติชื่นชอบพระเครื่องนะครับ วัตถุมงคลต่างๆนี่ ก็ต้องการเสาะแสวงหาอยากได้ของของดีนะครับ พูดง่ายอยากได้ของดีของแท้กัน นะครับ ไว้ติดตัวติดกายนะครับ ส่งต่อให้ลูกให้หลานนะครับ เป็นพระเป็นของประจำบ้านประจำตัวประจำตระกูลก็ว่าไปนะครับ กับช่องส่องพระเสือบนนะครับนำเสนอพระปิดตานะครับ ต่อจากนะครับ นี่ต่อจากเหรียญนะครับ ต่อจากเหรียญท่านนะครับ ก็ไม่ดูนะครับ พิจารณาพิจารณาเอาตามองค์พระเนื้อพระแล้วกันนะครับ พี่ๆเพื่อนๆก็ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับ นะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับร่ำรวยทุกท่านทุกคนนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามคนอยู่เก่าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่นะครับ ทุกท่านทุกคนเลยนะครับ นะฮะให้ดูเอาพอประมาณเนาะครับพระปิดตานะครับ พิจารณาเอาตามเนื้อพระองค์พระนะครับ มุมมองไม่เหมือนกันนะครับ ใช้ตาดูนะครับ หูไว้เอาไว้ฟังนะครับ ตาดูตาพิจารณานะครับ ว่าอันไหนจริงไม่จริงนะครับ กับความปรารถนาดีจากช่องส่องพระเสืออุบลนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ พี่พี่เพื่อนเพื่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ